สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหน้าแก่ หรือเหรียญอรหันต์หน้าแก่หลวงพ่อพัฒน์ ที่ระลึกผ้าป่าสมทบกฐิน วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สร้างไว้จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์ ทำลักษณะเดียวกับเหรียญหลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาค พิมพ์หน้าอรหันต์ ด้านล่างมีตอกเลข ส่วนด้านหลัง เขียนว่าที่ระลึกผ้าป่าสมทบกฐิน วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ด้านหลังเป็นยันคู ยันเดียวกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ด้านล่างเขียนว่า สองห้าหกสอง มีตอกโค้ด พอพานปอปา ด้านล่าง ย่อมาจากพัดปุญญากาโม เป็นเหรียญสร้างปีหกสอง ถือเป็นเหรียญจัดสร้างปีลึกอีกหนึ่งเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อเป็นศิษย์สายพุทธาคม ร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่อเทศ ผ่านหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และได้ฝึกฝนท่องภาวนาจนช่ำชอง จากนั้นหลวงพ่อได้ออกเดินธุดงค์ เสาะแสวงหาสถานที่สงบ ฝึกวิชากรรมฐาน ฝึกญาณสมาธิให้แก่กล้า ไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั้งดินแดนลี้ลับ เช่นเมืองลับแล เมืองตาชูชก ขณะท่านเดินธุดงค์ ไปยังเมืองลับแล ได้ไปพัก พบกับเกจิ หลวงพ่อชุบ เจ้าอาวาสวัดบรมธาตุทุ่งยั้ง จังหวัดอุตรดิตถ์ และหลวงพ่อชุบ ยังได้ถ่ายทอดวิชาทางด้านเมตตามหานิยม ให้หลวงพ่อพัฒน์อีกด้วย จากนั้นหลวงพ่อได้เดินธุดงค์ต่อ ไปยังจังหวัดต่างๆ ค้นหาบ่อน้ำทิพย์เมืองลับแล ที่กล่าวไว้ในตำราตีมีดของสำนัก เขาแก้ว และหลวงพ่อพัฒน์ได้พบบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหลวงพ่อฝึกวิชาจนเชี่ยวชาญแล้ว จึงเดินธุดงค์กลับ มาบ้าน และได้รับการนิมนต์ ให้พัฒนาวัด ท่านจัดสร้างวัตถุมงคลไว้จำนวนมาก มีหลายรุ่นด้วยกัน รุ่นนี้เป็นเหรียญหน้าอรหันต์ สร้างปี สองห้าหกสอง วันนี้ก็พามาชมเหรียญ หน้าอรหันต์หลวงพ่อพัฒน์ ที่ระลึกผ้าป่า สมทบกฐิน ออกวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์